แม่ก็ไม่มีงานทำย่าก็แก่แล้ว
ประสบการณ์ตรงนี้มันมันแพงมาก
ดูแลสู่ต่อไปต้องกันเนาะแม่เนาะ
พนักงานโรงงานที่ได้รับความเดือดร้อนจากการถูกเลิกจ้าง แม่ค้าก็โดนปิดตลาดนัดทำให้เฮาค้าขายบ่ได้ก็บ่มีรายได้ส่งมาให้พ่อแม่พี่น้องอยู่บ้านเฮาลูกเล็กเด็กแดงก็ถือผลกระทบเหมือนทุกคน
ประชาชนก็เดือดร้อนมากๆ ทุกคนเงินเดือนก็ลดงานก็ไม่ค่อยมีจะทำกัน กลับบ้านก็ไม่ได้ไม่มีจะอยู่จะกิน เพราะว่าลูกเต้าก็ไม่มีเงินส่งให้กิน
เคยได้รับเงินจากบุตรหลานส่งมาให้ก็ไม่ได้
แต่ก่อนก็ไปขายลอตเตอรี่พอมีโควิดก็บ่ได้ไปค่ะกรีดยางก็ราคาบ่ดีค่ะ
ตั้งแต่มีโควิดขึ้นมานี่มีผลกระทบมากเลยครับ เพราะว่าเทศกาลก็ไม่มีการตลาดปลาอะไรก็แย่ลงครับ เพราะว่ายอดปลาขายก็ไม่มีครับ
สถานการณ์เนี่ยมันค่อนข้างพลิกกลับจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย ความต้องการลดลงมาก ตั้งแต่ที่ทำธุรกิจปีนี้เป็นปีที่หนักที่สุดเท่าที่เคยมีมา
เมื่อก่อนพวกเราอาจจะใช้ชีวิตอย่างสบายไปหน่อย ไม่คิดถึงว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นได้ ไม่มีใครคิดนะคะ
ทุกอาชีพ ทุกส่วนนะครับ ไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตได้ตามปกติ
ในส่วนของโค้วยู่ฮะก็มีโครงการดีๆ
ที่จะช่วยเหลือสังคม หรือว่าลูกค้าของเราหรือว่าผู้ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะครับ
ลูกค้าก็ช่วยเราซื้อรถ เราก็ช่วยลูกค้าอีกทีหนึ่งแล้วเราก็มาเผื่อแผ่ให้กับพี่น้องทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
เราก็มาอุดหนุนลูกค้าของ ISUZU เรา
ไปช่วยเหลือลูกค้าที่ประสบปัญหาโควิดนะครับ
เราดีใจมากครับที่ได้มาช่วยเหลือพี่น้องของเราในยามที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับผม
ก็มีการอุดหนุนการซื้อไข่ไก่ให้กับลูกค้าเพื่อนำไปช่วยเหลือสังคมต่อไป
โครงการของโคยฮะมีสิ่งของนะครับมามอบให้ผู้ที่รับผลกระทบมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับลูกบ้านผมก็ฝากขอบคุณนะครับฝากขอบคุณทั้งทีมงานนะครับที่มีโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ
โควิดนี้เพิ่งมีบริษัทแรกที่มาที่มาดูแลเรา
ดีใจจนพูดบ่ออกเลยครับ
ไม่เคยคิดว่าจะมีคนมาแจกอย่างนี้
ขอบคุณค่ะที่เอาของมาแจกค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะเราเป็นลูกค้าของโฮยูฮะมาอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยเหลือเรามาตลอดเลย
ดีใจครับผมที่ทางโคยูฮะที่ดูแลความทุกข์สุขของพี่น้องประชาชนที่ตาดำๆครับ
อันรู้สึกดีใจหลาย
ก็ขอขอบคุณนะคะที่มาห่วงใยคนภาคอีสานที่ครอบครัวยากจนอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่ได้รับน้ำใจนะครับแบ่งปันจากโคโยฮะกรุ๊ปนะครับมีโครงการดีๆมาสู่ชุมชนทำให้เรายิ้มออกนะครับมีกำลังใจในการต่อสู้ต่อไป
ได้ไปแจกปลาแจกอะไรให้ประชาชนพี่น้องเราได้กินกันนะครับ ISUZU ก็มีงานอะไร ISUZU ก็มาช่วยเหลือตลอดนะครับ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วบริษัท ISUZU โค้วยู่ฮะเนี่ยมาช่วยเหลือเขามาแล้วก็จะสร้างความประทับใจให้ลูกค้า
ในฐานะผู้นำหมู่บ้านนะครับต้องขอขอบพระคุณทางบริษัทโค้วยู่ฮะเป็นอย่างสูงครับ
พอชาวบ้านเห็นรถโค้วยู่ฮะของเราเนี่ยเขารู้สึกแบบเขายิ้มเขายิ้มออกอะค่ะ
ตื้นตันแทนค่ะดีใจแทนเขามากๆเลยนะคะ
ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลลูกค้าของเขาแล้วก็ดูแลผู้ที่เข้าลำบากในช่วงนี้
คนไทยบ่ถิ่มกันครับทั้งอีสานบ้านเฮานะครับจังไดก็ดูแลสู่ต่อไปต้องกันเนาะแม่เนาะ
โควยู่ฮะดูแลลูกค้าและก็ดูแลคนที่เข้าลำบากถึงเขาลำบาก แต่อย่างน้อยเรายังมีกันค่ะเราสามารถจะช่วยเหลือกันได้ในเรื่องของสิ่งของที่เราดีใจมามอบให้หรือว่าจะเป็นกำลังใจดีๆจากทีมงานของ ISUZU ค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกอาชีพทุกหน่วยงานนะครับ
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสู้
ประสบการณ์ตรงนี้มันมันแพงมากเพราะงั้นเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไว้เป็นสิ่งเตือนใจแล้วเราก็จะสู้กับปัญหาทุกโลกได้ในโลกนี้นะคะ
กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญพวกเรากลุ่มโคยฮะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน
สู้ๆไปด้วยกันนะครับสู้ๆนะครับ
สู้ๆค่ะ
โคห่วงใย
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 โค้งห่วงใย
โคห่วงใย
โคห่วงใย
โค้งห่วงใย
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 ไทยอีสานบ่ถิ่มกันครับผม